3 ปีก่อน
ผมพบเขาแล้วครับคุณวินส์ ในป่าลึกของประเทศพม่า อยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยง ลาโก้อยู่นั่นมา3 เดือนแล้ว
คาโค คา คาอยู่ไหนคะ คา โคซู โคซู
Two.
จี
Jew.
นะเด
Not day.
นะเด
Not day.
ขอโบ
Cockbo.
ขอโบ
Cockbo.
พวกเขาพบกันที่ชายแดนไทยพม่าขณะลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย เธอพาเขาไปที่หมู่บ้านเพื่อรักษา และยังไม่กลับออกมา
ช่วยกลับไปที่นั่น และจับตาดูเขาไว้
ถ้าเขาไม่กลับมาล่ะครับ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเฟรดดี้ สักวันหนึ่งเขาจะต้องออกจากที่ซ่อน ไม่ว่าลาโก้ต้องการหรือไม่ แต่เขาคือทายาทของฉัน
3 ปีต่อมา
หลังได้รับการเลี้ยงดูอย่างลับๆมาเกือบ 30 ปีนะครับ วันนี้บุตรบุญธรรมของเนริโอ วินส์กลายเป็นที่จับตามองหลังการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของผู้พ่อทายาทกลุ่มธุรกิจข้ามชาติที่มีพนักงานเกือบ 400,000 คนทั่วโลก วันนี้ลาโกวินส์คือบุคคลผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลก แต่ลาโกวินส์มีคุณสมบัติพอที่จะดำเนินธุรกิจยักษ์ใหญ่ได้หรือไม่
ที่ผมรู้คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะ
ดูจากการกระทำเขาก็ได้นะครับ ตัดสินใจถูกจริง ๆ ที่เรียกโคเครนกลับมา ด้วยโคเครนคือผู้จัดการที่เฉียบแหลมและมีความสุขุมมานาน
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า
สาธารณรัฐบัชคอร์โตสถาน
GPS นำทางไปสนามบิน
การแถลงข่าวครั้งนี้ล้มเหลว คุณทำนาซันช็อปขายหน้าเขาไม่มีวันยกโทษ
ไปเอาตัวไอ้ลูกชายวินส์มาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็นางนักข่าวนั่นด้วย ไปเอาตัวมันมาให้ได้นะแล้ว
จะหนีให้ได้อะไร หรืออยากให้ฉันถูกฆ่าตาย
ก็พาฉันไปสนามบินสิ
ผมไม่เก่งภาษารัสเซีย
ฉันยังไม่อยากตายอยู่ที่นี่นะ
มาฉันทำเอง
ระวังหน่อยสิ ฉันมีลูกมีเมียนะฉันมีลูก4 คนนะและมีงานต้องทำด้วย ฉันจบมาจากฮาร์วาร์ดเป็นนักปฏิรูปตัวยงอะ ระวังด้วย
กำลังคำนวณเส้นทางอยู่ค่ะ เลี้ยวขวาด้วยค่ะ
โอ้ผมว่าคุณพูดถูกการชัดช็อกหัวเสียหน้าดู
กลับรถ
เป็นความผิดคุณนั่นแหละอย่าไปตั้งคำถามกวนประสาทนาซันช็อปเข้า
แต่ฉันก็แค่ทำหน้าที่นักข่าวเท่านั้นนะ
กลับรถด้วยค่ะ
ฉันก็ทำงานของฉันนะคุณผู้หญิงนะฉันเป็นผอ.บริษัทยักษ์ใหญ่มีพนักงานเกือบ 400,000 คน
คุณสติแตกเข้าทางนาซันช็อปเพียบเลย
นี่ถ้าเราไม่เซ็นสัญญากับนาซันช็อปเราต้องออกจากยกคุกว้าว
เบี่ยงซ้ายค่ะ
ว้าว
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาค่ะ
ไป
ระวังนะ
จับดีๆนะ
ระวัง
อีก100 เมตรกลับรถ
จะทำอะไรนะ
ถ้าเป็นไปได้ให้กลับรถ
เครื่องบินคุณถูกตำรวจล้อมแล้ว
งั้นลืมสนามบินได้เลย
ไม่ไม่ไม่ นาซัชช็อปไม่ปล่อยเราออกนอกประเทศแน่เลยทุกอย่างที่นี่เป็นของเขาหมดทั้งตำรวจทั้งทหารทุกอย่าง
คุณว่านั่นธรรมดาเหรอ
ช่วยหุบปากสักทีได้ไหมคุณนะ ผมรู้จักทหารรับจ้างที่จะช่วยเราออกไปได้นะลาซาเรวิกเชี่ยวชาญด้านสถานการณ์ฉุกเฉินค่าตัวแพงแต่ว่ามีฝีมือ
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยฉันทำงานของฉัน
แต่ผมเป็นคนจ่ายเงินคุณต้องทำตามที่บอก
ลูกค้าย่อมถูกเสมอ ส่วนใหญ่คนบอสเนียมีเหตุผล
อย่าไปเชื่อเรื่องที่ได้ยินมาบางทีมันลงเอยแบบตายหมู่